ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ พอดีก็ ไปเดินสนามพระมานะครับ พอดีก็ได้วัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็ขอย่อยๆมากเนาะสลับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่ๆก็มี พระเครื่องนะครับหลายๆสายก็มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ วันนี้ขอย่อยๆเนาะ เริ่มแรกเลยครับพี่ อันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ผม นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับท้าวเวสนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ผมยังไม่อยากให้คลิปยาวเนาะมันจะตัดบ่อยนะพี่อันนี้นี่ครับ ไม่ต้องลงกล้องนะพี่ๆดูความสวยเอานะครับ ดูครับ นี่ครับชัดเจนเนาะ นี่ครับ แท้แน่นอนครับดูความสวยนะ ปู่ทิมปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่เนาะหายากเนาะ นะครับอันนี้ผมเปิดแบ่งปันเนาะเร็วๆนะครับ ท้าวเวสนะครับผมเปิดแบ่งปันที่ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบนะแบ่งปันกันไปนะครับ ต่อไปครับพี่ นี่ครับ นั่งบัลลังก์เนาะผมมีอยู่สามเหรียญครับนั่งบัลลังก์รอเก้านะครับปีสามเก้าเนาะ นี่นะครับ ได้มาแค่สามเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นบล็อกกระสาบนะเออเป็น ก็เรียกอะไรกระบี่ยาวด้วยนะพี่ดูนะกระบี่นะครับเป็นบล็อกเป็นกระบี่ยาวนะมีหลายบล็อกนะครับสร้างเยอะนะครับ สร้างเยอะนะครับปีสามเก้า นั่งบัลลังก์นะครับนั่งบัลลังก์ปีสามเก้าเนาะนี่ครับ บล็อกกระบี่ยาวนะครับมีอยู่สามเหรียญแบ่งๆให้พี่ๆเนาะ ผมเอาเหรียญละ แบ่งนะครับสามร้อยบาทครับพี่ ความสวยเนาะสามร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบเนาะมีอยู่สามเหรียญนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับพี่อันนี้หายากนะครับนานๆจะได้เจอพี่ ช้างเผือกเลยก็ได้นะครับนี่ครับดูความสวยนะครับ นี่ดูความสวยอันนี้ ใส่กรอบมาเรียบร้อยนะครับเขาเรียกปิดตาพังพระกาฬนะครับมงคลจักรวาลพุทธาคมเขาอ้อนะครับ ปีสี่ห้านะครับปลุกเสกโดยขุนพันธรัตน์ราชเดชนะครับ เกจิเขาอ้อนะครับอันนี้ สายเขาอ้อเก็บหากันน่าดูนะครับอันนี้ผมเจออยู่ องค์หนึ่งนะครับสวยมากนะครับจริงๆสวยนะครับ องค์จริงสวยมากครับดูความคมชัดเนาะต้องดูอะไรมากแค่นี้ นี้ผมเปิดราคาผมมาหนาเลยนะครับตัวนี้ ผมเปิดที่ อ่า อะไรนะเปิดแบ่งเนาะอันนี้ปลุกเสกโดยขุนพันธ์นะครับสวยด้วยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยครับไมคอนนะครับดองไมคอนนะครับ นะครับ อ่าผมเปิดที่ สามพัน บาทครับ สามพัน บาทนะครับท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะแอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับถ้าไม่มีใครเก็บเดี๋ยวผมเก็บเองนะครับสวย ต่อไปนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับ เหรียญโล่นะครับหลังหนุมานนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับพี่ๆเนาะ ดูความสวยเนาะประกันแท้นะครับใส่กรอบพร้อมใช้งานนะครับ ปีหกสองนะครับ นี่ครับ มาแบ่งๆนะครับผมก็มีเก็บเยอะอยู่นะครับเหรียญโล่แทบจะทุกพอทุกปีเลยเนาะ นี่ครับ ใส่กรอบให้แล้วนะพี่ๆนี่ครับอ่าอันนี้ ยิงเลเซอร์น่าจะยิงเลเซอร์นะครับปีหกสองนะครับพี่ปีเล็กอยู่ อ่าผมเปิดที่ห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบนะ ต่อไปครับพี่ นี่ครับศิวลีเนาะแท้ทันนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับ ปีสองพันห้าร้อย กว่าๆครับดูความสวยครับหน้าฝรั่งนะครับหัวแหลมนิยมนะครับ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูความชัดเนาะ นี่อีกองค์หนึ่งเนาะเลือกเอานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเอาแบบเร็วๆนะ มีอยู่สององค์ครับพี่ข้างหลังเป็นมีรอยนิ้วมือหลวงพ่อด้วยนะครับนี่ครับชัดเจนนะ มีอยู่สององค์นะครับผมเปิดเปิดองค์ละแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทเนาะ ค่าส่งให้ผมห้าสิบบาทเนาะนี่ครับ มีอยู่สององค์นะครับใครเร็วใครได้นะครับผมมีแบ่งปันแค่นี้นะครับ ต่อไปหลวงปู่หงนะครับหลวงปู่หลวงปู่หงผมก็มีมาสองครับนี้สวยเลยผมหา นี่ครับ นี่นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับนี่ข้างของใบหูของหลวงพ่อนะครับสวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งสองเหรียญนะ เหรียญหน้าดุครับเหรียญหน้าดุปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเป็นเหรียญประสบการณ์เนาะ ตัวยันเนาะ ประกันแท้แน่นอนครับ นี่ครับ เอามาเท่าไหร่ก็หมดเนาะอันนี้ใครเก็บก็รีบเก็บนะครับพี่ นี่ครับ เหรียญหน้าดุมีอยู่สองเหรียญนะพี่หลวงปู่หงพรหมปัญโยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ นี่ครับ ท่านใดจะเก็บบูชาท่านใดจะเก็บก็เก็บได้ครับเปิดแค่ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทพอครับพี่ ค่าส่งห้าสิบนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีย่อยๆนะครับย่อยๆมาให้แก้เหงากันเนาะเดี๋ยวพระเครื่องหลวงปู่หงเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงคลิปให้พี่ๆเนาะ ได้รับชมกันนะครับรับเช่ากันนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมยุทธบารมีชุตินทโลก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านใดสนใจก็ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองแล้วก็แอดไลน์มา เบอร์เดียวกันเลยครับทั้งเบอร์ไลน์ทั้งเบอร์โทรแอดได้หมดนะครับขอบคุณพี่ๆที่ให้การสนับสนุนได้มานะครับขอบคุณครับพี่